คือจริงๆเราแก้มตั้งใจลงไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็ลงไปช่วงวันเกิดแม่พอดีก่อนก่อนหน้านั้นก็เป็นวันเกิดแม่แล้วเราลงไปแบบพอดีเลยค่ะ โอ้ประมาณสองสามเดือน ใช่ค่ะ โอ้ยแม่เขาเป็นคนจัดแจงตั๋วอยู่แล้วค่ะใช่แต่เขาจะไม่รู้ว่าเราจะแบบว่าพาไปทำเซอร์ไพรส์เล็กๆน้อยๆวันเกิดอะไรอย่างงี้ค่ะ อ๋อก็พาพาไปพักที่โรงแรมนะคะแล้วก็แบบมีเค้กให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่มีของขวัญอื่นเหรอคะพี่แก้มคะ
ไม่มีค่ะของขวัญแม่เต็มไปหมดแล้วเพราะว่าเงินเราอยู่ที่แม่ค่ะ แม่อยากได้อะไรแม่ซื้อเลยค่ะ
อันนี้คือพร้อมงานที่ภูเก็ต
ใช่ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้ผมไปมาลดีฟ
ไปมาลดีฟอันนั้นคือซื้อไว้ล่วงหน้าแล้วก็ซื้ออ่าซื้อเป็นช่วงโปรด้วยค่ะก็เลยก็เลยได้ราคาที่โอเค เราต้องคิดเป็นระบบระบบไปว่าเราจะไปไหนเราต้องคิดเพราะว่าให้มันแบบเราไปสามคนไงค่าใช้จ่ายเราจะได้ไม่ต้องสูงเวอร์วังมากไปแล้วมีความสุขด้วย happy ด้วยมันดีมากจริง
คือไปที่พักผ่อนนะคะ
ใช่ค่ะไปพักค่ะไปไปก็คือไปแบบ อยากไปอยากมันเป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราอยากไปอยู่แล้วมาลดีฟพอได้ไปแล้วแบบแม่ตอนแรกแม่ไม่อยากไปแม่บอกหุยมันเป็นยังไงต้องนั่งเรืออะไรยังไงพอกลับมาจากมาลดีฟแม่บอกว่าไปเมื่อไหร่อีกอะลูกค่ะ
happy
ใช่ใช่ค่ะ
จ่ายให้หมดเลยไหมคะพี่แก้มคะ
ใช่ค่ะเอาก็เงินเราอยู่กับแม่แม่เป็นคนจัดการเอง
ที่มาลดีฟที่ภูเก็ตนี่ประมาณเท่าไหร่
โอ้ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้จำเป็นจำนวนเงินแม่เป็นคนจ่ายค่ะ เงินเราแต่แม่จ่ายยินดีค่ะเพื่อครอบครัว บอกแล้วไงแม่อยากได้อะไรแม่ซื้อเลย <laughs> ไม่มีอะไรจะให้นอกจากทำทำทุกอย่างให้ดีที่สุดนี่แหละค่ะแล้วก็ เราก็ อยากให้แม่ดูแลสุขภาพแล้วก็อยู่กับเราไปนานๆนั่นแหละสำคัญที่สุดตรงนั้น
ไปกันสามคนเหงาไหมคะพี่แก้มมีแต่สาวๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่เห็นเหงาเลยดีจะตายอยู่กับครอบครัวดีมากจริง happy มากค่ะ
แปลว่าคุณแม่ไม่มีถามถึงหนุ่มๆอะไรอย่างเงี้ย
แม่ไม่ถามเพราะแม่รู้ว่าเราเป็นยังไงค่ะ <laughs> ไม่มีค่ะ
ทำทำไมถึงไม่มีอ่ะไม่เปิดใจหรือว่า
ไม่ ไม่มีใครกล้าเข้ามาจีบนะคะแล้วก็เราเราทำแต่งานแล้วเราก็ เราก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไปเจอใครอะไรอย่างนี้ที่เขาส่วนใหญ่ก็คือคงกลัวเราแหละเพราะเราก็ดูแบบว่าดูแลตัวเองได้อะไรอย่างนี้ด้วยนี่เราสัมเหมือนพูดพารากราฟเดิมตลอดเลยเวลาเจอกันเราก็ไม่มีจะไม่มีอะไรจะพูดในเรื่องของเวลามีคนมาจีบบ้างไหมคะคนอื่นเขาจะตอบกันก็คือก็มีคุยคุยอยู่บ้าง ฮัลโหลไม่มีค่ะ ค่ะไม่เคยมีค่ะ
ไม่เหงาเหรอคะพี่แก้มค่ะ
อะไรนะ
ไม่เหงาเหรอคะ
โอ๊ย ไม่ค่อยคือด้วยความที่ ถ้าเราไม่ถ้าเราไม่ได้ไปนั่งโฟกัสอ่ะก็ไม่เป็นไรไงแต่ถ้าแบบมีบาง moment ที่แบบว่า เออทำไมเราไม่มีบ้างเนาะเราก็แปลกใจตัวเองว่า ฉันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็มานั่งไม่ได้สนใจตลอดเวลาเราก็แบบถ้ามีก็มีไม่มีก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ได้ไม่เป็นไรเลย
แล้วมีสเปคไหมคะแล้วมีสเปคไหม
สเปคเลิกคิดมานานแล้ว ไม่ได้คิดเลยเราต้องวางยังไงอ่ะในเมื่อเราวางไปมันก็ไม่ได้อยู่ดีอ่ะสำหรับเราเราก็เลยรู้สึกว่า ถ้ามัน ถ้ามันใช่มันก็คงใช่เองอย่างแรกคือต้องไม่ต้องไม่กลัวเราก่อนเนาะเราน่ากลัวมากเลยเหรอทำไมคะ <laughs> โอ้ยพวกนั้นเขาต้องมีความรักค่ะไม่แต่เราขี้เมาเนาะไม่หมายถึงเขาเขาเจอเขาก็โชคดีของเขากันไปค่ะเป็นธรรมดาอยู่แล้วเราแค่คือเราอาจจะใช้ชีวิตไม่เหมือนคนอื่นในเรื่องของการ คิดว่าเรามาทำเพื่ออะไรเราเราก็ชีวิตเราคือเราทำเพื่อครอบครัวเราไม่ได้คิดว่าเราจะต้องมีครอบครัวเมื่อไหร่ของเราเองก็เลยไม่ได้ซีเรียสแล้วก็ยังไม่มีไม่มีไม่มี moment ที่จะต้องแบบ อยากมีจังเลยอะไรเงี้ยยังไม่ไม่ไม่ได้มีขนาดนั้นถ้ามีแล้วต้องมีที่ดี ถ้ามีแล้วมันมาฉุดชีวิตเราเรามีทำไมเราก็ดูแลตัวเองดีที่สุดดีกว่า
ตอนที่แบบว่าโบดำเวลาไปออกงานออกอะไรมันจะแบบพาเน้นการด้วย
กันเล่นละครเวทีค่ะช่วงนี้ใช่ค่ะสี่แผ่นดิน The Musical อย่าลืมไปดูนะคะทุกคน
ไม่ใช่แบบว่าไม่ออก
อ๋อไม่ค่ะกันไม่มีไม่มีอะไรมาขายอะค่ะ กันเขาเขาร้องเพลงไงหลักๆร้องเพลงตั้มแก้มดบทำธุรกิจเราทำงานอ่าเพราะว่าเราก็อยากให้ครอบครัวได้ทำอะไรของเรานะของเราก็คือแม่อยากทำแม่อยากแม่อยากทำน้ำพริกอยากทำแกงใต้ขายอะไรอย่างงี้ใช่ ค่ะ โอ้ยไม่มีค่ะ โอ้เหมือนเดิมค่ะสีโพธิ์ดำเหมือนเดิมมากค่ะฝากด้วยนะคะซิงเกิลใหม่นะคะเพลงฝืนชื่อเพลงฝืนจะปล่อยวันที่สิบหกสิงหาคมนี้เป็นเพลงที่ร้องกับน้องที่ชนะในรายการหาคู่ duet น้องบูมนะคะแล้วก็จะปล่อยคือไปถ่าย เอ็ม วี มาแล้วมันดีมากจริงเพลงดีเราสวยมากอันนี้เราโอเคตอนนี้เราไม่ได้แต่งหน้าทุกคนไม่ต้องตกใจ
เราไปใจด้านหลัง
ไปดูของสวยงามใช่ค่ะลูกชาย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 ที่แบบเขามาสมัครรายการนี้เพื่อที่จะมาร้องคู่กับเราแล้วเขาชนะเพราะฉะนั้นอยากให้ติดตามจริงๆว่ามันจะออกมาเป็นยังไง โอ้ยดีเชื่อฟังดีตอนนี้บอกให้ลดน้ำหนักหน่อยอะไรอย่างงี้พอดูแลต้องดูแลออกกล้องอะไรอย่างงี้ลูกชายหน้าดีอยู่เพราะฉะนั้นอยากให้ลูกแบบออกมาแล้วคนคนชื่นชอบเสียงด้วยแล้วก็แต่งตัวได้ง่ายด้วยอะไรอย่างงี้แต่ว่าเขาก็น่ารักของเขาอยู่แล้วค่ะ เพลงเป็นเป็นเป็น feat feat กันเลยใช่เนื้อหาของเพลงก็คือ คือรักกันนั่นแหละแต่ว่ามันมีบางอย่างที่มันเข้ากันไม่ได้จริงหรือว่ามีเหตุผลอะไรบางอย่างถ้าฝืนต่อไปเราอาจจะไม่รักกันอีกแล้วก็ได้ก็เลย จากกันด้วยดีดีกว่านี่ น้ำตาไหล น้ำตาไหลทำไม <laughs> ถ้าคนที่อินอะเราว่าเขาจะเข้าใจเนื้อหาของเพลงคนไม่อินก็ฟังเพราะค่ะบอกเลยเพราะเราก็ไม่มีเราก็อินโอ้ธรรมดามากเพลงเขาดี ค่ะ
แฟนๆจะได้ฟังกันบ้างนะคะ
สิบหกสิงหาค่ะปล่อยทั้ง เอ็ม วี แล้วก็ปล่อยเอ่อเพลงเลยใน iTunes จุกทุกๆทุกๆที่เลยโหลดได้หมดเลยนะคะแล้วก็ซีรีส์นะคะกำลังจะถ่ายเดือนหน้านะคะเล่นเล่นซีรีส์ด้วยดิฉันมีงานหลายอย่างอยู่เหมือนกัน ซีรีส์ของช่องวันนี้แหละค่ะ แต่ว่าเป็นของ จี เอ็ม ที วี ทำก็จะเป็นพี่แดนเป็นผู้กำกับค่ะ ดิฉันรับเพราะพี่แดนเลย แล้วก็มีไอซ์ปรีชยาเป็นนางเอกนะคะ แล้วก็ มีมันเป็นเกี่ยวกับ สาวโสด โสดไหมไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ดิฉันโสดนะคะ วัยสามสิบคือคือเอามาจากที่เป็นภาพยนตร์ของพี่อ้ำอะค่ะมาทำเป็นซีรีส์ทีวีใช่ค่ะ อ๋อเราไม่กดดันเราไม่ได้เล่นเป็นบทนั้น เราเล่นเป็นเพื่อนสวยๆไป เราเล่นเป็นเพื่อนเราเป็นโนไม่กดดัน เราเล่นเป็น character ของเราเราไม่ไม่ซีเรียสค่ะ อ๋อเราเป็นเล่นเป็นเพื่อนกันเลยไอซ์เป็นรุ่นเดียวกันโอเคอยู่คุยกันรู้เรื่อง อืมพูดทำไมเรื่องนี้คะเรื่องไฟเนี่ยไม่เป็นไรเราต้องเป็น character ของเราค่ะ ซีรีส์เหรอซีรีส์เราไม่ค่อยได้เล่นนะส่วนใหญ่เราเล่นละครไปสองสองสามเรื่องสองเรื่องแล้วก็ซีรีส์เล็กๆที่เล่นไปสองปีที่แล้วแล้วก็เนี่ยประมาณครั้งที่สี่เองค่ะ อ๋อเราเล่นสี่โพธิ์ดำเราเล่นทุกบทแล้วเพราะฉะนั้นอันอื่นเบาไปหมดแล้ว